ลายมาโคตรเยอะเลย อ่ะใส่กันต่อเอาให้ยับเลยดีนะมันตรงลายพอดีนะอ่ะ กล้วยอีกแล้วฮะกล้วยอีกแล้ว ไม่เท่าไหร่ครับผมว่า แบบนี้ โอ้ย นึกว่าจะติดไฟเอาไปขายถ้าเกิดนี่ติดถึงแถวหลังผมหนีแล้วนะ อ่ะรอบแก้ตัวมาเองเออต้องได้อย่างนี้ สมคำล่ำลือจริงๆ โอ้มาดีมาก
คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามนะคะ เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมนะจ๊ะ
กราบสวัสดีเพื่อนๆชาวแก๊งทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมเฮียเขียดคนเดิมนะมาจัดหนักจัดเต็มเกม Jungle Delight ของค่าย พี จี กันหน่อยนะฮะวันนี้นะได้ข่าวว่ามันมาดีมากๆเลยนะมาลองใส่กันดูหน่อยเออเผื่อเกิดกับเขาบ้างนะฮะ มา โอเคทำได้ดีโยนแล้วอย่างนี้โอ้โหมาเฟืองไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ โอ้โหแต่ว่าถือว่าดีอยู่นะได้อยู่นะอ่ะใส่กันต่อเลยอุ้ยโยนต่อเนื่องฮะอย่างนี้แอปเปิลสวยงามครับอู้ สามลายสี่ลายมาก โอ้โหเอาเรื่องจัดฮะขยับเลยแล้วกันนะขออนุญาต ใส่หนักๆไปเลยเอาให้หนักข้อกันไปเลยทีเดียวเอ้ยโยนต่อเนื่องมาเอาแอปเปิลอีกแล้วโอ้โหใส่แต่แอปเปิลนะเองโอ้โห ไม่เป็นไรครับใส่กันต่อช่างมัน เอา โอเค มับเข้าให้อุ้ยเริ่มเงียบว่ะใจคอไม่ดีอะอ่ะมาจนได้ฮะ อุ้ยแตงโม อุ้ยแตงโมฮะ แตงโมมันโก้จริงๆนะเออไปครับใส่กันต่อ เอาขอสักหนึ่ง free game แล้วกันยังหา free game ไม่เจอเลยนะไปครับลุยกันยาวๆฮะ โอเค บอกว่าอู้ What the fuck ก็เต็มข้อ เพื่อดูดิขาดแค่สองช่องเอง ช่างมันฮะไปกันต่อ เออเอาให้สุด มาพอให้ยังไง ยังไง โอ้โห องุ่นมั้งไม่รู้ โอ้ยโอ้ยใส่กันยับยับฮะแล้วเรียบร้อยโยนแล้ว โยนแล้วเป็นอันนี้อีกแล้วโอ้โห โอเคไม่เป็นไรครับได้อยู่นะได้อยู่ ไปครับหรือว่าต้องใช้สูตรเปิด auto วะอ่ะลองดูสักสิบทีเผื่อ scatter มานะ bet ร้อยผมว่าก็เฟี้ยวอยู่นะ เฮ้ยเอ็ง หน่วงซะแล้ว เฮ้ยเอาเออหน่วงแล้วโยนแบบนี้สวยอุ้ยสับปะรด โอ้ มาได้ดีมาได้ดีทำได้ดีฮะอีกหน่อยแล้วกันนะ ขออีกสักหนึ่ง free game มา บอกเขาให้โอ้ เออมาทีละพันห้าแบบนี้ผมว่าเฟี้ยวเลยนะอ่ะโยนอีกแล้วฮะ ยังไง โอ้โห สองลายสองลายลายละหกร้อยไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ ไปครับอู้นี่ ก็ถือว่าได้อยู่ฮะ ไปครับยาวไป เออถือว่าโยนได้บ่อยจริงๆนะ ได้ข่าวว่ามีคนแบบว่าไปปังเกมนี้กันมานะ Jungle Delight นะ โอ้ เอาเรื่องเห็นไหม <laughs> วายมาโคตรเยอะเลย อ่าใส่กันต่อเอาให้ยับเลยดีนะ มันตรงลายพอดีนะอ่ะ กล้วยอีกแล้วฮะกล้วยอีกแล้ว ไม่เท่าไหร่ครับ ผมว่า ไม่ค่อยสะใจเลยผมต้องยัดแล้วล่ะ นาทีนี้ อ่ะ คลิกแล้วโยนแบบนี้ โอ้ย นึกว่าจะติดไฟเอาคายถ้าเกิดนี่ติดถึงแถวหลังผมหนีแล้วนะ อ่ะ รอบแก้ตัวมา เอง เออ ต้องได้อย่างนี้ สมคำล่ำลือจริงๆ โอ้ มาดีมากๆเลยนะสำหรับคลิปนี้ผมว่าเอาไว้เท่านี้เลยแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ